สวัสดีค่ะ เซลล์ไดจากโคราชฮอนด้าค่ะ วันนี้นะคะไดก็จะมารีวิวรถยนต์เตรียมส่งมอบค่ะ คันนี้นะคะจัดส่งรถที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ และรุ่นที่ไดจะมารีวิวในวันนี้นะคะ ก็คือ Honda City Hatchback ค่ะ หรือ City ห้า ประตูนะคะ ซึ่ง City Hatchback จะมีกันอยู่ด้วยกันทั้งหมด สาม เกรดค่ะ แต่ว่าวันนี้ที่ไดจะมารีวิวก็คือเกรด SV ค่ะ เกรด SV จะเป็นตัวกลางนะคะ ราคาจะอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ สีดำและสีเทาโซนิกเพิ่มเงิน หกพัน บาท สีขาวมุกเพิ่มเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ และตอนนี้เราก็จะมีสีใหม่เป็นสีพิเศษค่ะ ก็คือสีขาวพรีเมียมซันไลท์นะคะ เพิ่มเงิน หนึ่งหมื่น บาทเช่นเดียวกันค่ะ และสีที่ไดจะมารีวิวในวันนี้ก็คือ สีขาวแพลตินัมมุกค่ะ ค่ะในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพัน ซีซี ที่มาพร้อมกับเทอร์โบค่ะ ซึ่งจะให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า ให้แรงบิดสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นิวตันเมตรค่ะ ต้องขอบอกว่าสามารถเหยียบได้โดยที่ไม่ต้องรอรอบเลยนะคะ ให้อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่ของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ และ City Hatchback ยังมาพร้อมกับความอเนกประสงค์ต่างๆค่ะ ซึ่งเขาสามารถพับเบาะได้ สี่ แบบเหมือนกับ Jazz เลยค่ะ และยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมตามมาตรฐานไอเสียยูโร ไฟว์ อีกด้วยค่ะ ซึ่งเขาจะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มาที่ เก้าสิบเก้ากรัมต่อกิโลเมตรนะคะ และรองรับน้ำมันทางเลือกสูงสุดคือ อี ยี่สิบ ค่ะ และยังมาพร้อมกับมาตรฐานความปลอดภัยที่ครบครันที่จะทำให้คุณลูกค้ามั่นใจได้ในทุกการขับขี่อีกด้วยค่ะ ค่ะลักษณะหน้าตากุญแจก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งในวันรับรถคุณลูกค้าจะได้รับไปด้วยกันทั้งหมด สอง ดอกนะคะ ปุ่มข้างบนจะเป็นปุ่มล็อกรถ ปุ่มข้างล่างจะเป็นปุ่มปลดล็อกรถนะคะ เมื่อเราล็อกรถจะมีไฟสีส้มกระพริบหนึ่งครั้ง เมื่อเราปลดล็อกรถจะมีไฟสีส้มกระพริบสองครั้ง เดี๋ยวไดจะสาธิตให้ชมกันค่ะ ล็อกรถค่ะ ปลดล็อกค่ะ เรียบร้อยค่ะค่ะถัดมานะคะไดก็จะพามาชมภายนอกกันว่าสเปคคร่าวๆของคันนี้เป็นอย่างไรบ้าง และคันนี้ได้ทำการติดตั้งอะไรไปแล้วบ้างนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ตัวไฟหน้าไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ daylight ไฟ daylight ก็จะอยู่ตรงข้างบนนะคะ ในเกรด SV ไม่มีไฟตัดหมอกค่ะ แต่ว่าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะคะ คันนี้ติดสเกิร์ตหน้าแล้วค่ะ ในส่วนของตัวกระจังหน้าเกรด SV จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ถัดมาในส่วนของตัวล้อค่ะ ตัวล้อก็จะเป็นลายนี้เลยค่ะ เป็นขอบ สิบห้า ค่ะ และคันนี้ยังได้ทำการติดตั้งคิ้วตกแต่งซุ้มล้อโครเมียมค่ะ เป็นของโมดูโลแท้เลย ในเกรด SV จะมีไฟเลี้ยวข้างกระจกด้วยนะคะ ในส่วนของตัวคิ้วกันสาดคิ้วกันสาดจะติดให้เป็นแบบของแท้ค่ะ ก็คือของแท้จะมีหมุดยึดสองตัว เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับตัวคิ้วนะคะ อีกทั้งสีก็จะไม่ซีดเร็วอีกด้วยค่ะ ในส่วนของตัวมือจับประตูจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์มือจับประตูจะมีอยู่แค่คู่หน้าค่ะ สเกิร์ตรอบคันจะเป็นแบบท่อคู่นะคะ ตัดดำค่ะ ซึ่งถ้าตัดดำแล้วเนี่ยมันจะสปอร์ตมากขึ้นนะคะ ในส่วนของครีบฉลามจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถติดตั้งมาจากโรงงานเช่นเดียวกันค่ะไฟท้ายก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี นี่ก็จะเป็นทางด้านหลังนี่ก็จะเป็นสเกิร์ตรอบคันแบบท่อคู่ค่ะ อ่าเมื่อเราเปิดฝากระโปรงท้ายมาแล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่าห้องบรรทุกสัมภาระท้ายกว้างสามารถบรรทุกสัมภาระได้เยอะ อันนี้ก็จะเป็นของแถมนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือเพื่อนลูกค้าฝากซื้อของค่ะ อ่านในตัวเบาะนะคะ ถ้าคุณลูกค้าจะพับเบาะก็จับตรงนี้ แล้วดันลงไปนี่อันนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันค่ะ นี่ค่ะกดปึ๊บ ยกผลักลงไป แค่นี้นะคะเราก็จะได้ห้องสัมภาระท้ายที่กว้างขึ้นนะคะ บรรทุกสัมภาระได้เยอะเลยนี่ในส่วนของถาดท้ายนะคะ ก็จะเป็นของแท้ค่ะ ของแท้จะมีพาสอะไหล่แบบนี้นะคะ แล้วก็ถัดมาทางด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นชุดแม่แรง แล้วก็ล้ออะไหล่ล้ออะไหล่จะเป็นล้อกระทะฝาครอบนะคะอ่าและคันนี้ก็ได้ทำการติดตั้งเซ็นเซอร์หลังสองจุดพร้อมทำสีเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเรียบร้อยค่ะค่ะถัดมานะคะเดี๋ยวก็จะพามาชมห้องผู้โดยสารตอนหลังกันค่ะนี่ซิตี้จะมีพื้นที่วางขาเยอะนะคะ เวลานั่งเนี่ยเราก็จะนั่งไม่เบียดกันค่ะ แล้วก็ไม่แออัดด้วย ในส่วนของตรงพนักเท้าแขนทางด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่ของเล็กๆน้อยๆนะคะ ในส่วนของตัวเบาะเนี่ยสามารถพับขึ้นได้อีกนะคะ คือสมมุติว่าถ้าลูกค้ามีของทรงสูง แล้วก็ต้องการที่จะพับเบาะก็ยกเบาะตรงนี้ขึ้นมาอึ๊บดัน แบบนี้นะคะ เราก็กดลงมาค่ะ นี่เบาะก็จะตั้งขึ้นแบบนี้นะคะ สามารถเก็บของทรงสูงได้ค่ะ ทีนี้ถ้าเราจะเอาเอาเบาะลงมาแล้วก็ดึงตรงนี้ขึ้น เรียบร้อยค่ะ ถัดมาในส่วนของประตูคู่หลังของ Honda ทุกรุ่นทุกแบบนะคะ ก็คือจะมีตรงนี้ค่ะที่ล็อกเด็กนะคะ ก็คือเมื่อคุณลูกค้ากดลงไปแล้วปุ๊บ นั่นหมายความว่าคุณลูกค้าจะไม่สามารถเปิดประตูจากภายในได้นะคะ จะต้องเปิดประตูจากภายนอกเท่านั้นค่ะ อันนี้ก็คือเป็นระบบ safety อย่างหนึ่งค่ะ คือการเด็กเปิดประตูเล่นนะคะ ค่ะถัดมานะคะไดก็จะมาสาธิตวิธีการใช้งานเซ็นเซอร์มือจับประตูคู่หน้ากันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ คุณลูกค้าจะต้องมีกุญแจติดตัวแบบนี้นะคะ จะอยู่ในกระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกง หรือกระเป๋าสะพายได้หมดเลย ขอแค่มีติดตัวนะคะ ซึ่งตอนนี้รถล็อกอยู่ ถ้าคุณลูกค้าต้องการจะเข้ารถนะคะ ก็เอื้อมมือไปตรงมือจับ ติดๆแบบนี้ ปลดล็อกเข้ารถเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ถ้าคุณลูกค้าลงจากรถ ต้องการจะล็อกรถปิดประตูแล้วกดตรงปุ่มสีดำ ปุ่มสีดำตรงนี้คือปุ่มล็อกนะคะ กดไปเลยค่ะ ได้ยินเสียงติ๊ดเช็คที่ประตูหลังค่ะ ถ้าประตูหลังเปิดไม่ออกนั้นหมายความว่ารถล็อกสนิทเรียบร้อยค่ะ อ่า ถัดมานะคะไดก็จะพามาชมตรง ฝั่งทางด้านคนขับกันค่ะ แต่อย่างแรกเลยขอพามาชมทางด้านนี้ก่อน ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นมาตรวัดลมยางล้อหน้าล้อหลังแล้วก็ล้ออะไหล่นะคะ ในส่วนของตัวเบาะจะเป็นเบาะหนัง นะคะ เย็บด้วยด้ายสีขาวค่ะ ที่สำคัญก็คือจะมี ถุงลมภายในเบาะนะคะ หรือ side airbag นี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นที่ปรับเบาะเอนหน้าเอนหลัง ที่ปรับเบาะสูงต่ำนะคะ แล้วก็ถ้าคุณลูกค้าต้องการที่จะขยับเบาะให้มาใกล้พวงมาลัยมากยิ่งขึ้น ก็สามารถปรับได้ตรงใต้เบาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหมายเลขตัวถังค่ะ คิ้วบันไดเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ ก็คือมันจะมีแค่ มีไฟแค่คู่หน้าค่ะ ที่เปิดออกมาแล้วก็จะเป็นชื่อรุ่นรถ เช่นแบบ City ถัดมาในส่วนของประตูฝั่งทางด้านคนขับนะคะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มล็อกกระจกค่ะ ตัว L คือปรับกระจกทางด้านซ้าย ตัว R คือปรับกระจกทางด้านขวานะคะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มปรับทิศทางมุมมองกระจก คุณลูกค้าสามารถปรับทิศทางมุมมองกระจกตามที่เราถนัดได้เลยค่ะ กดล็อก ล็อกรถ อันนี้ก็คือปุ่มล็อกกระจกนะคะ เมื่อคุณลูกค้ากดไปแล้วจะมีไฟสีส้มๆเหลืองๆขึ้นมา นั่นหมายความว่ากระจกทั้งสามบานจะไม่สามารถเปิดได้ยกเว้นบานคนขับที่เป็นออโต้ค่ะ อ่า ถัดมาในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นที่เปิดฝาถังน้ำมันที่ เปิดฝากระโปรงหน้าเครื่องนะคะ คันนี้ได้ทำการติดตั้งไฟสองเท้าเรียบร้อยค่ะ ไฟสองเท้าเป็นแบบของ Honda แท้นะคะ จะเป็นสีขาวค่ะ มีคู่หน้านะคะ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นช่องใส่ของเล็กๆน้อยๆ น่ารักน่ารัก อันนี้ก็จะเป็นปุ่ม วี เอส เอ ค่ะ วี เอส เอ จะเป็นระบบที่ช่วยควบคุมการทรงตัวของรถไม่ให้หลุดโค้งนะคะ อีกทั้งก็ยังเป็นโหมดกันลื่นอีกด้วยค่ะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มปิดค่ะ คุณลูกค้าจะกดปิดได้ก็ต่อเมื่อรถติดหลุมโคลนหลุมทรายนะคะ เมื่อคุณลูกค้ากดปิดไปแล้วปุ๊บจะมีสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ขึ้นโชว์บนหน้าปัดเรือนไมล์ค่ะ ในส่วนของ City SV ก็จะเป็น Push Start เลย ค่ะต่อไปนะคะไดก็จะมาอธิบายการใช้งานภายในรถกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ตัวหน้าปัดเรือนไมล์จะเป็นแบบมาตรวัดเรืองแสงสีขาวนะคะ ทางด้านซ้ายตรงนี้จะเป็นรอบเครื่องนะคะ ตรงกลางจะเป็นจอแสดงผลค่ะ ข้างบนจะเป็นเวลาค่ะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นเลขเข็มไมล์ค่ะ คุณลูกค้าไม่ต้องตกใจว่า เอ้า รถฉันเป็นรถใหม่ทำไมมีเลขเข็มไมล์ขึ้นล่ะ คืออย่างนี้นะคะ รถใหม่ที่เพิ่งผลิตเสร็จออกจากโรงงานจะต้องได้ทำการ test บนถนนจริงนะคะ trip A trip B ค่ะ trip A trip B ก็คือเป็นการคำนวณระยะทางและน้ำมันเชื้อเพลิงที่เราใช้ไปค่ะ การตั้งค่าง่ายๆเลย คันนี้ได reset ให้ลูกค้าแล้วนะคะ ก็คือมากดตรงนี้ค่ะ อ่ะพอเรา reset ปุ๊บมันเป็นเลขศูนย์แบบนี้ คุณลูกค้าก็ขับรถไปยังสถานที่ที่คุณลูกค้าต้องการ พอถึงจุดหมายปลายทางแล้วก็สามารถมากดดูได้ค่ะว่ารถของเราขับไปกี่กิโลใช้น้ำมันไปเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นตำแหน่งแสดงเกียร์ค่ะ อันนี้ก็คือแสดงอุณหภูมิ อันนี้เวลาที่คุณลูกค้าเหยียบคันเร่งเขาก็จะเป็นสเกลขึ้นไปตึ๊ดๆๆๆแบบนี้ค่ะ ฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นแสดงปริมาณน้ำมันในถังนะคะ ทางด้านขวาตรงนี้จะเป็นมาตรวัดความเร็วค่ะ สัญลักษณ์ตรงนี้ก็คือเป็นการเตือนให้เราไปเติมน้ำมันนะคะ ตรงนี้ก็คือเตือนเป็นการแบบว่าเราลืมดึงเบรกมืออยู่นะคะ ปุ่มตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับความสว่าง ตัวจอแสดงผลนี้ก็จะเป็นปรับนาฬิกา trip A trip B ค่ะ ถัดมาในส่วนของตัวพวงมาลัยก็จะเป็นแบบหุ้มหนัง นี่เย็บด้วยตะเข็บสีขาวแบบนี้นะคะ ฝั่งทางด้านซ้ายตรงนี้ก็คือปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มรับสายวางสายสั่งการผ่านเสียง ตรงกลางก็จะเป็นแตรรถค่ะ ในส่วนของก้านทางด้านซ้ายตรงนี้นะคะ ก็คือก้านที่เปิดปิดที่ปัดน้ำฝนค่ะ บนหัวก้านตรงนี้ก็สามารถหมุนได้นะคะ เป็นที่เปิดปิดที่ปัดน้ำฝนทางด้านหลังค่ะ ถัดมาในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นที่เปิดปิดไฟหน้ารถและไฟเลี้ยวนะคะ ซึ่งในเกรด เอส วี เนี่ยก้านในเกรด เอส วี จะไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ แต่นี้ได้ติดตั้งให้กับลูกค้าเป็นแบบของแท้เลย ก็คือเปลี่ยนก้านเลยนะคะ ทุกครั้งที่เราสตาร์ทรถไฟ daylight จะทำงานอัตโนมัตินะคะ ไฟ daylight ไม่สามารถปิดได้นะคะ อันนี้ก็คือเราปิดไฟหน้ารถอยู่ เปิดไฟหรี่ เห็นไหมเอ่ย เปิดไฟหรี่ เปิดไฟหน้า เปิดไฟสูง ทีนี้ถ้าเราจะเปิดไฟตัดหมอกแล้วก็หมุนก้านตรงข้อที่สองตรงนี้ค่ะ ขึ้นมาเขาก็จะมีสัญลักษณ์โชว์บนหน้าปัดเรือนไมล์เช่นเดียวกันค่ะ ถัดมานะคะในส่วนของหน้าจอเครื่องเสียงจะเป็นแบบ Advanced Touch ขนาด แปด นิ้วค่ะ ตรงนี้นะคะ สามารถรองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบฟังก์ชันทั่วไป วิทยุ ยู เอส บี Bluetooth นะคะ แล้วก็โทรศัพท์แอปพลิเคชันต่างๆค่ะ อ่าและในเกรด เอส วี นะคะ จะมีหน้าจอและกล้องถอยหลังขณะถอยเดี๋ยวไดจะเข้าเกียร์ถอยหลังให้ชมกันนะคะ นี่เขาก็จะมีภาพโชว์ขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นมุมกว้าง มุมตรง มุมบนค่ะ เลือกตามมุมเลือกมุมมองตามที่เราถนัดได้เลย ถัดมาในส่วนของตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือแผงควบคุมแอร์นะคะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดพัดลมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปรับแรงลม เอ ซี ตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นตัวทำความเย็นค่ะ ถ้ามันขึ้นเป็น เอ ซี on นั่นหมายความว่าความเย็นทำงาน แต่ถ้าคุณลูกค้าไปกดปิด และขึ้นเป็น เอ ซี off นั่นหมายความว่าจะออกแต่ลมเปล่าๆ จะไม่มีความเย็นนะคะ ปุ่มนี้นะคะเป็นปุ่มให้อากาศถ่ายเทภายในรถค่ะ ถ้าถ้าเกิดมีไฟขึ้นแบบนี้คือเป็นการเปิดระบบถ่ายเทภายในรถนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณลูกค้ากดปิดไฟสีส้มมันดับ แล้วคุณลูกค้าขับรถไปยังสถานที่ที่มีกลิ่นหรือควันกลิ่นและควันจากภายนอกก็จะเข้ามาในรถของเราได้เช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปรับทิศทางลมแอร์ ให้แอร์มาทางด้านตรง แอร์มาข้างหน้าลงเท้า ลงเท้า ไล่ฝ้าหน้าและแอร์ลงเท้าค่ะ อันนี้จะเป็นไล่ฝ้าหน้า ไล่ฝ้าหลังค่ะ เป็นแบบปรับออโต้นะคะ อันนี้จะเป็นแบบปรับอุณหภูมินะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบเย็นๆก็หมุนมาทางซ้าย ถ้าหนาวอยากปรับร้อนก็หมุนมาทางขวาค่ะ ปุ่ม max cool ตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นปุ่มความเย็นสูงสุดลมแอร์แบบแรงสุดเลย ในส่วนของตรงนี้นะคะ จะเป็นช่อง power outlet หรือช่องจ่ายไฟ อันนี้แต่ก็ทำการเดินสายกล้องบันทึกหน้ารถไว้ให้แล้วนะคะ ซึ่งฟิล์มลูกค้าเนี่ยยังติดไม่ครบ เจ็ด วันนะคะ ยังไม่สามารถติดกล้องได้ค่ะ เพราะว่าถ้าติดไปแล้วเนี่ยมันเสี่ยงที่จะเป็นฟองอากาศ ก็เดินสายไว้ให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่อง ยู เอส บี แล้วก็ลูกค้าท่านใดที่ใช้ iPhone ก็สามารถเสียบสายแล้วก็เข้า Apple CarPlay ได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเวลาเราชาร์จแบตโทรศัพท์ก็โทรศัพท์มาวางไว้ตรงนี้นะคะค่ะถัดมานะคะ ตรงนี้ก็คือที่วางแก้วน้ำสองตำแหน่งค่ะถัดมาในส่วนของปุ่มนี้นะคะ ปุ่มนี้ก็คือปุ่ม Idle Stop System ค่ะ เป็นระบบหยุดการทำงานของเครื่องยนต์ในขณะที่เครื่องยนต์จอดนิ่งสนิทนะคะ จะทำงานทุกตำแหน่งเกียร์ยกเว้นเกียร์ R ค่ะ ซึ่งเขาจะลดการทำงานของเครื่องยนต์ที่ไม่จำเป็นนะคะ โดยเครื่องยนต์จะหยุดการทำงานอัตโนมัติ ขณะที่รถจอดนิ่งสนิทนะคะ และระบบจะสตาร์ทเครื่องยนต์อีกครั้งเมื่อปล่อยเบรกหรือเหยียบคันเร่งค่ะ ทั้งนี้นะคะเพื่อเป็นการลดการใช้เชื้อเพลิงที่ไม่จำเป็นทำให้ประหยัดน้ำมันได้มากขึ้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัว Econ Mode Econ Mode จะเป็นระบบที่ช่วยประหยัดพลังงานในส่วนหนึ่งนะคะ ถ้าเดินถ้าใช้งานในเมืองอาจจะค่อนข้างประหยัด แต่ถ้าเดินทางต่างจังหวัดแนะนำให้ปิดนะคะ มันจะขับได้ลื่นไหลมากกว่า พอเรากดเปิดไปแล้วปุ๊บ จะมีไฟรูปใบไม้สีเขียวๆ ขึ้นโชว์บนหน้าปัดเรือนไมล์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งเกียร์ต่างๆนะคะ เบรกมือก็เป็นแบบธรรมดาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพนักเท้าแขน เปิดขึ้นมาก็จะเป็นช่องใส่ของ อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งผู้โดยสารทางด้านหลังค่ะ ก็จะเป็นไฟในห้องโดยสาร ในส่วนของตรงนี้นะคะก็คือจะเป็น เตรียมส่งรถต่างจังหวัดนะคะ จะมีดอกไม้แล้วก็ของฝากให้ลูกค้ารวมไปถึงเอกสารให้ลูกค้าเซ็นค่ะ ก็จะเป็นคอนโซลหน้ารถ ในส่วนของตัวเอ่อขออภัยค่ะ ตัวฟิล์มนะคะ ฟิล์มจะรับประกันเจ็ดปีเลย นี่ อันนี้ก็จะเป็นไฟอ่านหนังสือด้านหน้าค่ะ เดินทางพรุ่งนี้แล้วค่ะ ค่ะไดต้องขออนุญาตจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะคะ หากมีข้อผิดพลาดหรือข้อมูลตกหล่นไดต้องขออภัยด้วยนะคะ รายละเอียดโปรโมชั่นและช่องทางการติดต่อไดจะใส่ไว้ให้ใต้คลิปค่ะ ขอบพระคุณที่รับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ